ทำนายฝัน ฝันว่าไหว้ตรุษจีนมีความหมายว่าอย่างไร การที่ฝันว่าไหว้ตรุษจีนนั้น ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้คนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนา ระวังอย่าให้เครียดหรือเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้จะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันตกจากคนผิวสี มิตรรักจะแปรพักเป็นอย่างอื่น คอยระวังไว้ด้วย โชคดีจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณไปช่วยเหลือ ดวงเรื่องการงานการเงิน งานที่ใช้การเจรจาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือถ้าติดขัดก็จะสามารถนำพาให้ผ่านพ้นไปได้ คนทำงานราชการระวังเรื่องงานขยับขยายตำแหน่งหน้าที่อาจจะมีคนไม่พอใจขัดแข้งขัดขากันได้ กิจการทั้งปวงซึ่งต้องสัมพันธ์หรือต้องติดต่อกับต่างประเทศอาจจะมีอุปสรรคเพราะการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ด้านความรัก คนรักไปไหนคุณไปด้วย แต่ไม่วายที่คุณจะแอบเจ้าชู้หว่านเสน่ห์ไปทั่ว หากอยากได้บุตรหลานต้องขยันมีเพศสัมพันธ์ที่บ่อยครั้งขึ้นจึงจะสมหวัง ช่วงนี้คนรักของคุณมีอาการแอบงอน ให้คุณอดทนและควรจะคุยกันดีๆ ตีเลขเด็ดทำนายฝัน ฝันว่าไหว้ตรุษจีน เลขเด่นนำโชค ชุดเลขท้าย2ตัว ได้แก่ 66 56 95 93 73 ชุดเลขท้าย3ตัวได้แก่ 597 897 544 029 109
หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตีเลขเด็ดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ